สวัสดีครับ ตอนนี้เข้าสู่ Gaming Bro นะครับ ตอนนี้ผมอยู่คนเดียวว่า เพราะว่าจันทร์ถึงศุกร์จะไม่มีคอม ดี เค กับจอห์น เอ แซด นะครับ ตอนนี้ผมจะมาเล่นเกม Assassin Black Flag ครับ หรือว่า Assassin ภาคที่ห้าได้มั้งครับ ผมก็ไม่แน่ใจ อ่า มาเริ่มกันเลยนะครับ ตอนนี้ผมจะเริ่มเกมใหม่นะครับ อันนี้เป็นเอ่อ Assassin Black Flag อี พี หนึ่งนะครับ ก็ ก็ต้องเริ่มเกมใหม่ตามธรรมดานะครับ แล้วก็ character main character ในเกมนี้ก็คือชื่อว่า Edward Kenway นะครับ จะเป็น character ที่พวกเราจะเล่น แล้วก็เดี๋ยวเขาก็จะพูดเกี่ยวกับเขาตอนตอนนี้ครับ Ubisoft Presents นี่ครับ อันนี้คือ Edward Kenway นะครับ เคปบอนซิล่าปีหนึ่งเจ็ดเก้าห้ามั้งครับ ผมมันก็ไม่ อ่า โอเค เป็นยุคของคาริเบียนนะครับ นี่ก็ นี่ก็พระเอกของเรานะครับ อันนี้ เขาบอกว่าให้ผม reach the ship wheel ก็คือไปควบคุม เอ่อ เรือนะครับ อ่า <laughs> โอเคครับ ตอนนี้ผมได้ควบคุมแล้วนะครับ อันนี้คือสอนการเล่นนะครับ ผมก็ไม่ได้เล่นตั้งนานเหมือนกันนะครับ ยิง มึงไม่ได้แดกกูหรอกไอ้สัตว์ <laughs> มานี่ มึงมานี่ ตายซะไอ้เวน <laughs> ไหนไหนมาให้หมดเลย มีอีก มีอีก ยิง อังกฤษ อังกฤษ เดี๋ยวมึงเจอ เดี๋ยวมึงเจอ อ่ะ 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 เขาบอกให้ผมยิงแต่ไม่ ไม่ให้กูยิงไอ้เวน <laughs> เอาโอ้ อันใหญ่มาแล้วครับ โอ้ โอ้ my god พระเจ้าช่วย แฮะ ไม่เป็นไร แฮะแฮะ ยิง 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 เรือกูทำมาจากท้องนะมึง พวกมึงไม่เห็นท้องพวกกูพวกมึงพวกมึงทำลายไงสัตว์ ฮะ แฮะแฮะ เท่าที่ผมจำได้ตอนนี้ก็น่าจะจะมีคนขึ้นเรือมาครับเดี๋ยวผมดูกันแป๊บนึง อ๋อเรือจะระเบิดมั้งครับ อ๋ออะไรครับตั้นเรานะครับแต่เขาตายเรียบร้อยเพราะ assassin ใครก็บอกฮู้ เมื่อกี้ปิวแบบ ผมว่ามันเกิดอะไรขึ้นนี่
Is it dangerous? Edward.
Huh?
นี่ครับ
Privateering, is it dangerous?
คนข้างๆคือแฟนเขาเองครับแต่ผมไม่รู้เขา ชื่อว่าอะไร
Wouldn't pay so nice if it weren't.
Why not sail with the King's Navy, earn a proper wage, sail under gentlemen?
Sod the Navy's gentlemen. For every shilling I'd earn, the captain gets six hundred. That's no way to earn a fortune.
We don't need a fortune.
ตอนนี้เขากำลัง ปรึกษาชีวิตของเขา ครับ
It's not about need, Caroline.
เอ็ดเวิร์ดเขาอยากจะเป็น เอ่อ
I want food that don't make me sick.
พระเจ้าของ ของของโลกครับ
I want walls that hold back the wind. I want a decent life.
เขาบอกอยากจะมีชีวิตที่
How long would you be gone with these privateers?
มีความสุขตลอด เวลา
A year, I reckon.
เขาบอกว่าจะเป็นสัก
Two at the most.
สองปีกว่าๆใช้เวลาสองปีในการเอ่อ
All right.
เป็น พระเจ้าของโลกนะครับ
No more than two. Promise me.
ตอนนี้กลับมาตรง รบกันอีกครั้งนะครับ ตอนนี้ผู้รอดคือมีแต่เอ็ดเวิร์ดคนเดียวนะครับแล้วก็มีอีกคนหนึ่งผมไม่รู้ชื่อเท่าที่ผมรู้ อ่าตอนนี้ผมบังคับอยู่นะครับ อ่าตอนนี้ก็ได้เข้าค่าท่าแล้วนะครับ
<laughs>
อ๋อคนนั้นคือคนที่ฆ่าครับกัปตันเราเองนะครับ
Was it good for you as well?
Havana. I must get to Havana.
Well, I'll just build us another ship, will I?
I can pay you. Isn't that the sound you pirates like best? One hundred escudos.
ตอนนี้เขา กำลังดิว
Keep talking.
Will you or won't you?
You don't have that gold on you now, do you?
Bloody fucking pirates!
ตอนนี้พวกเราก็ก็ต้องวิ่งตามเขานะครับ
I'm on to you, Sneaksby!
นี่คือเอ็ดเวิร์ดนะครับ เขาบอกว่าให้หา assassin ครับ
Come on, mate. We're off to a bad start.
อยู่ไหนเอ่ย ให้มาให้กูแดกกูซะดีๆแฮะแฮะ
It's a hundred leagues or more to Havana. Will you walk that distance?
แล้วก็ถ้าใครไม่รู้เกี่ยวเกมเกี่ยวกับ Assassin's Creed นะครับ ก็ เป็นเกมที่แบบว่าไปไหนก็ได้ครับ แบบเป็น Open World แบบ เป็นแบบว่า Open World ฆ่าคนแบบ ตาม ตามของ Memory ของคนครับ เพราะว่าอันนี้ เขาย่อ แบบว่าถ้าเดี๋ยวผมจะบอกอีกทีนะครับว่า มันยังไม่ถึงเวลาครับ ตอนนี้ผมก็จะขึ้นไอ้ตรงนี้ เพราะว่าจะได้ดู พื้นที่ มองดู เดี๋ยวผมจะทำสักสองสาม mission นะครับ เพราะตอนนี้ผมเหนื่อยมากเลย เพิ่งกลับมาจากปาร์ตี้ ปาร์ตี้ลาจากเอ่อ
Poor git.
ครอบครัว
Where's he running to?
ก็ เลย เหนื่อยล้า แต่ผมนี้ก็ยังมีแรงที่จะ cast เกมนี้อยู่นะครับ อ่า วิ่งวิ่งแล้วข้อวิ่งวิ่งนั่นแหละขึ้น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  นั่น
We could work together on this!
วิ่งไม่ได้หรอกเอ้ยวิ่งวิ่งหนีกูเอ้ยวิ่ง วิ่งหนีกูไม่รอดเอออะไรวะ ผมนี่พูดลิ้นพันตลอดเลยนะแต่ผมมี cast เกมมาเกมแรกแล้ว ผมไม่รู้เป็นอะไรกับผมต้องกินยาเปล่าเนี่ย
Keep your distance!
เออยิงดาดเออ เมื่อกี้เท่าที่ผมเห็นว่าเขายิงปืนไม่ได้นะครับ แต่ตอนนี้เขาเสือกยิงปืนได้ไงผมยังไม่รู้เลย แล้วก็ผมขอบอกว่าเขาอีกปืนมันมาจากไหน ผมนี้ก็อยากรู้ว่า เมื่อกี้ปืนมันพังไม่ใช่เหรอ ใครวะอะไรวะมันเอามาจากไหนกูอยากรู้จริงๆฮะบอกกูมาไอเวน มานี่มึงมานี่ มึงงั้นกูมีมีดฮะ ปืนปืนมึงทำเหี้ยอะไรกูไม่ได้หรอกกูเป็นอมตะฮะนี่มานี่มานี่ ฮะกูเสียนะขอบอกกูเล่นตั้งแต่เกมแรกไอเวนแฮะแฮะ ตายไปซะไอเวน เงอะ อ่าตอนนี้ครับก็คาเรียบร้อยตอนนี้เขาจะ กลายเป็น thief thief นะครับไม่ใช่เอ่อ ไม่ใช่ assassin ครับตอนนี้เขาจะ thief
Senor Duncan Walpole, I accept your most generous offer and await your arrival with eagerness.
อันนี้เป็น ภาษา French นะครับ อ่าตอนนี้เริ่มค้นตัวแล้ว ครับไอเอ็ดเวิร์ดเป็นเกย์ผมขอเตือนไว้ก่อน
If you truly possess the information we desire, we have the means to reward you handsomely.
อันนี้ครับ ลาเข้ายา เตรียมตัว ใส่เต็มแข้งเต็มคอ
Though I will not know your face by sight, I believe I can recognize the costume made infamous by your secret order.
อ่าเอาละครับ เสร็จแล้ว อ่า สะใจสะใจ
Therefore, come to Havana in haste,
อันนี้คือชุด assassin อันแรก นะครับที่พวกเราจะได้ใส่
and trust that you shall be welcomed as a brother. Su más humilde servidor, el gobernador Laureano Torres y Ayala.
อ๋อ นี่ เฮ้ชะมัด แต่เสียคือมันแก่
Let's collect your reward.
เสียคือมันแก่นะครับ ก็ไม่ต้องห่วง ถ้าผมจำไม่ผิดก็ตอนนี้ก็ต้องไปช่วยคนหนึ่ง ชื่อว่าชื่ออะไรสักอย่าง แต่ว่าเท่าที่ผมเห็น
That schooner will do just fine.
เนี่ยปืนนะ ดูต่อดูต่อครับโอ้ ผมไม่เข้าใจดูแป๊บเดียวรู้ทุกรู้ทุกที่ในแมปผมนี้ไม่เข้าใจ ผมมีพลมีพลังผมนี้อยากได้มากเลย
Commodore come out to Kingston, where to commandeer this lubber ship and bob out.
อันนี้ผมจะโชว์ skill assassin ให้ดูเลยครับ
Sorry, uh, Kingston?
นี่โดดลงไป
No, no, I meant to mention Havana.
เขาบอกว่าถ้าอยู่ในพุ่มหญ้าจะ เอ่อจะ stealthy ก็คือมันจะเอ่อ เอ่อ ผู้ต่อสู้จะไม่เห็นเอ้ย พวกเอ่อเขาเรียกว่าอังกฤษกับ French จะไม่เห็นเราครับผู้ร้ายอะไรพวกเนี้ย ครับ
Quiet, you bleeding pirate! You'll hang for the best of it out there.
อ่า ผมนี้จะ กดตัว B whistle นะครับ
My crew and I
whistle baby whistle baby
anchored to water and resupply.
let me go Irene แฮ่แฮ่
Stop them!
เขาเห็นเราแต่เขายังไม่เห็นผมครับ เอ้ย ยิงพวกกูไอเวน
Your skull. Take my sugar! Take anything you like!
ได้ยินว่า take my sugar sugar yes miss <laughs>
I'll pay you! Anything you like!
whistle baby whistle baby let me go งงมึงงงมึงงงมานี่มานี่
Oh, God.
แดก <laughs> ไม่ได้เวไม่ได้โดนกู เคยเห็นเอ่อตัวเฮียไหมครับที่ตัวเฮียเขาจะวิ่งแบบนี้แล้วก็ เสียบดัก <laughs> อ้าว ผมโดนพบตัวตั้งแต่เมื่อไหร่ยังไม่รู้ผมนี่กำลังจะโชว์เทพอ้าวผมลืมเคาน์เตอร์เกมนี้ว่ามันมีด้วย ผมนี่เป็น Sleeping Dog ภาคสองแต่มีมีด นี่ นี่นี่อ๋อ
I'll pay you! Anything you like!
ตะโกนกับพ่อมึงเมาส์ป่ะเนี่ยฮะ ผมเป็นคนดีไม่ ต้องห่วง
By God's grace, sir, you saved me.
ผมแค่ขอโด
A profusion of thanks.
เอ่อ เรือของคุณสักนิด นึง
Is that yours?
It is my vessel, yes. But uh, here lies its poor captain, and I have no art for sailing.
I can pilot her myself, no mind.
You don't mean to abscond with my ship, do you?
ควรจะ
I'm Duncan. What's your name, friend?
Stede, Stede Bonnet.
อ้าว
Well, Mister Bonnet,
อะไรวะ เมื่อกี้ ยังกำลังด่ากัน
let this stay betwixt us.
อยู่ตอนนี้มาเป็น เพื่อนกันละโอ้
But I'm on a secret errand for His Majesty the King, God save him, and I must get to Havana with speed.
เหมือนว่า ด่าปุ๊บอ้าวก็บอกเออเพื่อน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  เพื่อนโอ้โห
Ah, that is a relief, sir.
เฮียนี่ คุยเก่ง เว้ย
Havana is also my destination. Our ways lie together.
Natural allies, then.
Ah, you put me at ease, sir. To think I took you for a pirate when you first appeared.
Did you?
Yes. You have uh, uncommon way of handling yourself. Quick and easy, if I may say. Gave me quite a fright.
อ่า
But
ผมนี้เป็นคนชอบ skip เอ่อหนัง
all things considered, I think it's turned out to be a rather fortuitous day, hasn't it?
ครับแต่ผมนี้ไม่ skip พอ คนเขาอยากดูกันผมก็เลยไม่ skip ครับ ตอนนี้ผมเขาบอกว่าให้ผม ว่ายน้ำไปริช
Lacking a rowboat, I'm afraid you'll have to swim to my ship.
ตอนนี้ผมนี้จะเป็น thief แฮะ
Hardly the worst thing to happen.
ใครไม่รู้จักคำว่าเอ้ย
More like it.
ไม่รู้จักเกม Thief นะครับเป็นเกมแบบ โจรขโมยอะไรแบบ พูดง่ายว่าอย่าไปเล่นเถอะครับมันเครียดมากเลยครับ เล่นแล้วนี้ปวดหัว ผมนี่เตือนแล้วครับ จะเล่นครับ ผมนี้เล่นมาแล้วผมนี้ ปวดหัว
Oh, oh, this, this is difficult. I should have taken the coat off.
แต่สนุกนะครับแต่เล่นแล้วปวดหัวมากเลยครับ อ่าอ่าผมนี้ <laughs> หาทางขึ้นไม่เจอ
Welcome aboard, Duncan. She's a modest schooner, but well suited to my purpose, trafficking cargo from my plantation and such.
ผมก็ จะไปแล้ว อ๋อ
She'll do fine.
บิดล้อบิด
There's a strong wind now.
ซ้ายขวาขวาซ้ายนะ
Let's try to full, shall we?
ครับโอ้ ก็บอกว่าเกมนี้จะ มีจะเจอ
Ah, there's a tug of the wind at my hair.
พวก ปลาวาฬอะไร แบบ
I find a bracing comfort in the fragrant smell of the ocean, the raw stink of,
โผล่มาสวยมากเลย ครับ ผมนี้ อันนี้คือหนึ่งในเกมโปรดที่ผมชอบเล่นเพราะว่ามันสนุกแล้วก็กราฟิก
of possibility.
ดีแล้วก็ไม่เหมือนเกมอื่นครับว่าเกมอื่นนี้
That's a top way of seeing it.
map เล็กแล้วก็แบบว่าไม่ค่อยมีอะไรเจออะไรสวยๆแบบอะไรพวกนี้ครับ
We've really opened it up now, haven't we? Ha ha!
ผมนี่ชอบเกมแบบพวกคาริเบียนอะไรพวกนี้เพราะว่ามันแบบผมนี่ชอบอยู่กับทะเลเพราะว่ามันสวยแล้วก็สนุกแล้วก็เจออะไรใหม่ๆอะไรแบบ ท่องทะเลแบบ คาริเบียนอะไรพวกนี้ว่า ผมนี่ชอบเจออะไรของผมชอบรู้ของใหม่ตลอดนะครับ ถ้า พวกเอ่อคนชมที่กำลังดูอยู่มีอะไรแนะนำให้ผมทำผมก็ อาจจะทำนะครับแต่ถ้ามาได้ถ้า ขอผมอะไรซกมกผมนี้ไม่ทำนะครับเพราะว่าผมนี้ไม่ใช่คนซกมกอย่างที่ คนพูดนะครับ แล้วก็ผมขอพูดไว้ก่อนว่าผมไม่ใช่เกย์นะครับ
Loose and catch the wind!
อ่า
Cruise up! Ease her stick!
โอ้ ผมนี่ผมนี่เพิ่งมาเจอ เขาเรียกว่า ไดโดฟลามิงโกที่เอ้ยฟลามิงโกเออฟลามิงโกที่ทะเลผมนี้ชีวิตจริงไม่เคยเจอ เออเพิ่งมาเห็นครั้งแรก เล่นมาแล้วเกือบสองปีผมนี่เพิ่งมาเห็นครั้งแรก เกมนี้ผมนี่เล่นสองปีแล้ว เพิ่งมาเห็น สองปีหรือหนึ่งปีวะ ไม่รู้ว่าผมว่าผมว่าปีเดียว ถ้าผู้ชมอยากให้ผมพูดเปลี่ยนคำพูดอะไรก็บอกนะครับเพราะว่าผมนี้ก็มือใหม่ครับแล้วก็ ผมนี้แบบเล่นคนเดียวก็อ๋อนี่ครับปาวาน <laughs> ผมก็ไม่ไม่รู้จะคิดอะไรแล้วก็ผมนี้ก็พูดแบบสดๆเลยครับแบบว่าผมนี่ไม่เล่นคัดไม่เล่นอันนี้ครับผมแบบว่ามันไม่ใจจริงผมแบบ
You're a natural sailor, Duncan.
ว่าคิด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 อะไรมัน เนี่ย
I did a decent trick at the helm some time ago.
คิดแล้วก็พูดเออจะได้
Two years before the mast as a privateer.
พูดแล้ว คิด
Dash my buttons.
พูดแล้วคิด ตลอดนะครับ
Your life seems a grand one, if I may say.
จะได้ฝึกมัน สมองให้ดีขึ้นครับ
So full of adventure. How marvelous.
ผมนี่ยิ่งสมองไม่ ค่อยดี
I've seen my share of strangeness, I...
แต่ผมนี่ก็พยายามครับผมนี้จะพยายามให้มากที่สุด แล้วก็ผมนี้ก็จะไม่ผมก็นี้ว่า ก็ ไม่คิดนะว่าผมนี้จะ ได้มา cast เกมแบบนี้ครับเพราะตอนแรกก็อาจจะ
Fantastic work. Very promising.
cast เล่นๆตอนนี้ก็ เออเป็นเพื่อนผมบอกว่าเล่นแบบจริงจังผมนี่ก็เอาเลยครับตามครับตามใจเพื่อนผมผมนี้ก็ cast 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 ผมผมว่าผมน่าจะว่างทุกวันครับผมแล้วก็อาจจะ cast ทุกวันแต่ เสียคือว่ามันลง YouTube ช้า
Right. Easy now. There you go. Welcome back.
อ๋อ นี่ไงที่ผมพูดแถวตอนแรกๆครับที่ว่าจะเป็นแบบ จะ memory อะไรพวกนี้นะครับเพราะว่า
Well, your numbers look good. Now let's make sure we don't break your brain, all right?
จำลอง รูปภาพจาก เอ่อ แมน ancestor ของคนนี้ครับ
I need you to move your head and look at these lights just here.
อันนี้ คือยกเมื่อไม่รู้นะครับเขาไม่ได้บอก
Look up.
ก็ เขาบอกให้ดูน้ำบนดูอะไรวะ เอิ่มไฟ ดับ
That's it.
อะไรวะ
Down.
เอิ่มอ๋อ
So far, so good. Let's get you up.
โอเค เอิ่มถ้าผมนี่ดูไฟเล่นๆเนี่ยครับโอ้
So, welcome to the Sample seventeen project.
ไอเวน
Before you get started, you're gonna need this.
อ๋อขี้แค่ขี้หู
Go.
อ๋อ
Testing, testing, one, two, three.
อ๋อ
Hello, bonjour.
บุญโจบุญโจพ่อของกูเป็นฝรั่งอ๋อไม่ใช่ฝรั่งครึ่งลูกครึ่งครับ ถามว่าลูก ครึ่งครึ่งอะไรผม
All right, let's take a walk.
นี่ไม่บอก
Your file says you've done some memory research before, but not to this extent, which is surprising. You're very good. The data streams are very stable.
อ๋อ หนึ่ง ที่ผมเข้ามานี้คือห้องน้ำหรือว่า เอ่อทางเข้านะครับโอ้โห
Lived in feudal Japan.
interview อยู่ด้าน หน้า
Impressive, right?
ผมนี่ งงเลยโอ้เชีย
This building is barely six months old, but Abstergo Entertainment has been a studio for a few years,
ใหญ่ ดีเนี่ยอ๋อแต่เสียไม่ว่า ไม่มีตูด <laughs>
since twenty ten. His maternal grandmother's mother was Asian.
อุ้ยเดี๋ยวนี้มี เว้ย แฮะ
Sounds confusing.
Ah ouais, tu penses ça, toi.
อ้าวเวนไปไหนละอ๋อนี่ไง เออผม
Maybe you saw Liberation? That was our first title powered by Animus Tech.
อ๋ออันนี้คือ Assassin Liberty นะครับถ้าผมจำไม่ผิด
That was just the tip of the iceberg.
จะเป็น character Assassin ผู้
Soon, we'll be unveiling commercial Animus servers for the whole world to enjoy.
หญิงแต่ผมนี้ไม่เคยเล่นนะครับ
They'll offer passive experiences, of course,
มีอย่างอื่นไหม โชว์กูมาดิ
edited versions of real history, but only the exciting parts.
อ๋อ เอ อผมไม่รู้
And we think we found the perfect subject for our first full-length virtual feature,
โอ้มึงนี่ก็มี ที่แค่หูเหมือนกันเนี่ยไอ เวนฮะ ไอหน้าจีน
Caribbean Pirate.
มองพ่อมึงเลย
That's your gig.
เอาเอาเมินกูเมินกูเมินกูไอเฮียหน้าลิงฮะเอาไงฮะไอสัตว์เมินกูเมินกู พ่อมึงไม่มีใครให้พูดเหรอไอสัตว์ฮะ เฮ้ยไปก็ได้ อืมดูใหม่ดิกูคิดถึง เอาเอาเมินกูเมินไอ้เชี่ยเวน เขารอผมผมนี้ไม่ชอบรอให้ผู้หญิงรอนะครับ อืม ดูมีการเดินแบบ slow motion ด้วย มุมอะไรมุมอะไร โอ้โหดูหนังโป๊กันนี่หว่าผมรู้ด้วยผมรู้ ไม่ให้กูไม่ให้กูดูไอ้กูดูด้านหน้าก็ได้ โอ้โหสัตว์ อันนี้คือไม่รู้แต่แต่ละคน
How'd the playtests go? Incredible.
นี้มีตัวแค่ขี้
We were able to keep a constant stream of five gigs a second.
แค่ขี้หูเหมือนกันครับ
Of genetic memory data?
โอ้โห
That's amazing.
แม่งหนังโปนี้ปา ไปแล้วห้าจิก
And this is through existing broadband networks, straight into people's homes.
สุดยอด โปไม่ให้กูดู พวกมึงซาดิส มากมาดูหนังโปในที่สาธารณะ
Wow, this is going to change everything.
ผมนี่ไม่เคยเจอในชีวิตผม
It'll just take a minute, okay?
อ่า
Well, thank you, Nancy.
เออเงอะโอ้โหมันโจพ่อไงผมนี่เป็นฝรั่ง
Bonne journée.
อ่าสวัสดี
C'est bon, tout est prêt.
ครับ
Magnifique.
อ่า
Merci.
ผมนี้ไม่รู้ว่าพวกมึงพูดเหี้ยอะไร กันแต่
This is for you. The primary tool of our trade,
แต่ว่า
your communicator.
ผมดูได้คำเดียวก็คือ บอนจัวก็คือสวัสดีครับ
Power it up and give it a look. It's pretty slick.
สวัสดีครับ อ่าหันหน้าเงินกู อ๋อหนึ่งเมตรสามเมตรอะไรวะ แป๊บ
You might have noticed that security seems a little light around here.
เจอคน ดำ
That's because your communicator is your key to getting around.
เขาบอกว่า คนดำนี้แบบว่า มองทะลุทุกอย่าง อ่าดูแป๊บ
No, it's kind of sterile.
เขาบอกอะไรกู
I always feel like
อันนี้คือ ถ้าคืออะไรวะ อ๋อ
It's nine thirty.
ดุนอ๋อกำลังทำดุนใหม่
Elevators don't scare me.
อ๋อ
Feels like a high-tech.
เป็นแบบรุ่นดิจิทัล โอ้โห มีไฟด้วย อ๋อ เผื่อเผื่อข้างในไม่เห็น อ๋อ รุ่น จำลองดุนเว้ย
Yeah, that's true.
น่าจะแรง โอ้โห เขา นา that's true โอ้โหเชี่ยเชี่ยอะไรกูยังไม่รู้เลย พอพอพอไปอ่ะ สวยดีนะครับ โอ้ สูงมาก อ๋อ สวยสวยสวย โอ้โห มีอควาเรียม แต่โอ้ ชาตินี้ผมไม่ได้เห็นมั้ยเนี่ย ผมอยากนี่อยากเห็นของจริงมากเลย สวยสวยสวย เอ่อ ต้นไม้นี้ ของปลอมของจริง กูอยากเช็คจริงๆ อ๋อ ของจริงติดกับน้ำไอ้แป๊บ อ๋อเฮียปลาดิ้น อ๋อ นึกว่าไม่ดิ้น อ๋อ ผมนี่รออีกแล้ว ผมนี่ให้เขารอ ผมจะเรียกชื่อเขาว่า แป๊บนึงเขาชื่อว่า
See that flashing wireless signal?
อะไร
It means you're hooked up to the elevator.
ผมนั่ง ดีวะอ๋อ นั่งไม่ได้เกมนี้
I'll let you do the honors.
เออผมกดอะไรเนี่ย อ่า ไม่เป็นไร
We're headed up to the Sample seventeen studio, second floor.
ผมนี่จะเรียกเขาว่าดอลลาร์นะครับ อ๋อ ชื่อ ชื่อทั่วไป อ่า กดตัว B คือ App Store J อะไรไม่รู้ อ่านไม่ทัน
You ready? Let's go.
ผมว่าไม่ได้ทำ mission ไม่ได้ทำ mission นะ
Ah, there's the boss, Olivier Garneau, our C C O. I'll introduce you. Bonjour.
Salut Mélanie.
จุ๊บ จุ๊บ
Ça va bien?
Welcome. Thanks. Have you met our new hire?
ผมเมีย ก็บ้าเนี่ยโอ้โหไอ้
Just started today.
เหี้ยแว่น
I haven't. Bonjour. What project?
มึงเกิดมากับลิงเหรอไอสัตว์ฮะ
Sample seventeen of the Kenway line.
เกิดจากชาติไหนเนี่ยฮะไอสัตว์
Haytham, Connor.
หน้าเหี้ยชิบหายเลย
Edward, the pirate.
ถ้าผู้ชมไม่รู้ว่า
Ah, R, R, matey.
ใช่
<laughs> Very exciting.
ลิงล้วน
Welcome aboard.
ผมนี้เรียกชื่อว่า ไอ้แว่นเอฟแม่
Uh, maybe you can stop in my office for a minute?
แว่นเอฟไอ้แว่นเอฟกับโลล่า
Just let me get this one settled and I'll see you in five minutes.
<laughs> ชื่อใหม่ มึง
C'est bon.
แว่น
Nice to meet you.
เอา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 กูอยากไปหาแว่นเอฟแว่น
So,
เอฟมึงมานี่มึงมานี่แกมึงมานี่
this is the Sample seventeen's world. We're diving into the memories of one very generous donor,
แว่นเอฟ แว่นเอฟมึง จะเมินกูใช่ไหมมึงจะเมินกู ไอ้เชี่ยไปก็ได้
Desmond Miles. We're pulling all the best stuff from his D N A, and hopefully one day we can forge some fantastic experiences from what we find in there.
ฮะ ฮะพูดใหม่ดิกูไม่ได้ฟัง
Constant stream of five gigs.
อันนี้คนลามกนะครับเขากำลังแอบดูใต้กระโปรงคอมพิวเตอร์นะครับ
This paralytic is John, one of the wizards in I T.
<laughs> อ่าอย่าง ที่ผมเห็น
He's just fixing something for you.
Not fixing, calibrating.
อ๋อเขาบอก
Calibrating, right.
calibrating ผมนี้ไม่รู้คืออะไร
So here we are, your very own Animus workstation.
นี่คือ animation ที่ เราจะ
This is all yours, so sit back, relax, and find us some good footage.
memorize ที่จะเข้าสู่เกมอะไรประมาณ
If you need any hints or tips, the Animus is loaded with tutorial programs, so you'll have no problems.
นี้ครับ
And I'll check in on you later. Happy pirating.
บ๊ายบายลาล่าอ่าจนถึงเจนอ่านะครับ ตอนนี้เออผมจะจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ ผมนี้ไม่ได้ทำ mission mission นะครับ แต่ว่าพรุ่งนี้ผมก็น่าจะเอ่อทำคลิปอีกคลิปหนึ่งของ Black Flag episode ที่สองครับ แล้วก็ว่าเออเออน่าจะพรุ่งนี้นะครับ ดูก่อน <laughs> ว่าผมว่างหรือเปล่าว่ามีการบ้านจากโรงเรียนนะช่วงนี้การบ้านเยอะมากเลยครับ ถ้าผู้ชมคนไหนมีการบ้านก็บ่นเลยครับ อ่า ก็ผมว่าจะคงจะจบ episode แรกเพียงเท่านี้ครับ episode หน้าผมนี้จะมุ่งแต่ mission อย่างเดียวครับ เพราะว่าผมนี้พยายามจะพยายามจะ cut บางบางอันครับ เพราะว่าตอนนี้ผมนี้ไม่ได้ cut อะไรเลยนะครับ ผมนี้พูดพูดสดทำสดเลยครับแหมผมนี้ไม่ค่อยเหมือนคนอื่น <laughs> ไม่ใช่ครับผมนี้ cut ไม่เป็นเฉยๆแต่ผมนี้ก็จะลองฝึก cut เอาเองครับ เพราะว่าช่วงนี้ผมนี้กะว่าจะซื้อแล็ปท็อปใหม่แต่ว่าไม่ซื้อสักที แล้วผมนี้แล็ปท็อปเก่าไอ้แล็ปท็อปเก่าทีนี้ผมนี้แทบจะใช้งานไม่ได้ก็เลยไอ้ซื้อเอองั้นก็ไม่เป็นไรงั้นจบกันแค่นี้ครับโปรด subscribe แล้วก็ไลค์เอ่อ Gaming Bro ด้วยนะครับ สวัสดีครับ